จับฉากเอาไว้ด้วยอีหนู
โอ้ยหนู
แม่รักกันเรา พ่อไม่ต้องกลัว
คนดูเยอะเลย
สีพ่อ
ประทับใจ
เฮ้ฮัชชา สาวสำรวยปทุมศิลป์แสดงและใช่แม่จ๋า
เฮ้ย
ลิเกแสดงแล้วลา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  ลาลาลา ฉากแรกพามิลาชมพบกับพระเอกประจำทีมงานของสอสำรวยปทุมศิลป์พบกับพระเอกฟ้า ประทาน พระเอกคุณภาพประจำทีมงานไข่ลูกยอดของสอสำรวยปทุมศิลป์
อยากให้อยู่มันคู ละมุดพุทธา ไม่ให้ราคาไม่กล้าจะทา
ขอบคุณนะคะให้กับฟ้าประทานครับผม
วันไหนว่างให้มาบ้าง รวยไม่รวยไม่เคยล่วงล้ำ ยังเป็นหนึ่งคิดถึงประจำไม่เคยลืมคำ คนลำลูกกะลา
หรือก็วางขึ้นมาเลย
คุณหญิงแกชอบพระเอกคนนี้ชอบตรงนี้มาแล้วมั้ง
ฝากไว้เลยครับพระเอกประจำทีมงานของสอสำรวยปทุมศิลป์ไข่ลูกยอดของทีมงานของคุณพ่อของเรา ขอบคุณแฟนคลับที่หนาแน่นให้กับพระเอกฟ้าประทาน
เธอจะไปหัวใจพี่ปอง โอ้สาวเมืองนนท์ ต้องทนบนหา อยากให้มันพูดละมุดพุทธา แต่ในไม่งาไม่กล้าจะทำ
อ๋อ ขอถ่ายรูปเชิญ
วันไหนว่างให้มาบางกลวย รวยไม่รวยไม่เคยลวงลาม ยังเป็นหนึ่งคิดถึงประจำไม่เคยลืมคำคนลำลูกกา
คุณหญิง
ปรบมือนะครับให้กับฟ้าประทาน
พระเอกพระเอกคุณหญิงเนี่ยฟันหล่อด้วย
ได้ครับได้ครับ
สมุดสมุดผมไปไหนครับเนี่ย หาสมุดอีหน่อยครับ
สมุดก่อนสมุดก่อน
ไอ้นี่ไปขอของตัวอีก
ขอเก้าอี้หน่อยนะครับ อ๋อ
เอ๊ะจัดแจงให้ดีเอ๊ะ
ขอใหม่
ขออีกสักรอบ
ขอราชนิเกอร์ให้กับพระเอกฟ้าประทานด้วยนะครับ
นี่ สุดยอด
ขอบคุณดูสิ
สิบนิ้วนอบน้อม พร้อมคำนับ
คู่แข่งกับพรเทพ
ก่อนอื่นขอกราบ กันสักก่อน ถึงเสียงไม่หวานเมื่อยามมาวอนทนฟังกันไปก่อนแม่คุณบุญช่วย
นี่เหรอ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดพระบางฉันดีใจจังแม่จ๋า
จังหวะ
วันนี้ดีใจ ที่ได้มาขอความเมตตา ไว้ด้วย ขอบคุณแม่ติ๋มแม่จิ๋มและแม่จ๋า แม่พนมลุงกันจะด้วย ที่มาชูช่วยฟ้าประทานฝนตกอีกแล้ว เมื่อคืนก็ตก
ฟ้าประทานเหรอว่าฝนตกเลยหาย
โอ้ นี่ร้อง
ตั้งนานไม่ตก
ร้องผิด
ฝนตกอีกแล้วครับท่าน อย่าห่างหนีกัน ไว้ด้วย ขอกราบน้องพี่ แม่พ่อ
ยังไงแล้วพรเทพ
ลองสุดคำลองสุดแขน
อย่าลืมสอกับรวย
ตบมือนะครับเป็นกำลังใจโอ้เป็นงานเจ็บคอบ้างไหมฟ้าประทาน
แสบคอไปหมดเลยครับแม่ครับ
อุ้ยเพราะมากลูก
ชอบตรงไหนของแกวะเนี่ย
เสียงดีจะตาย
อือหือ
เปียกไหมครับแม่จ๋า
เขาทนได้เพื่อฟ้าประทาน
เมื่อคืนก็เปียกวันนี้ไม่เป็นไรแล้วทนทนกันเลย
นี่ที่นั่งรอรอฟ้าประทานออกใช่ไหมจ๊ะ
เอาหรอ
ขอเสียงตบมือให้ฟ้าประทานหน่อยได้ไหมครับ
นี่ขอบคุณที่ปรบมือ
แฟนคลับ
สวัสดีแม่ๆทางไลฟ์สดด้วยนะจ๊ะ
นี่
งานที่แล้วฟ้าประทานไม่ได้มาทำการแสดง ไปดูกุ้งเป็นไงบ้าง ขำกว่าฟ้าประทานคนนี้ไหมจ๊ะ เดี๋ยวขอคุยกับแม่ยกหน่อย
ได้ครับได้ได้ได้
ไอ้หนู
สวัสดีครับแม่
สวัสดีไอ้หนูไหนยิ้มสิลูกยิ้มสิ อุ้ยไอ้หนูฟันหล่อด้วยไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแม่ใส่ให้
คุณหญิงคุณหญิงกูข้างล่างไม่เหลือเลยมันไม่เคยสักกูเลย
เมื่อกินมันบดไปก่อนนะมึง
คุณแม่ครับ ถึงแม้ว่าวันนี้ ฟ้าประทานจะเป็นลูกวงของสอสำรวยประทุมศิลป์ แต่หากว่าคุณแม่เมตตาวันหนึ่งวันใดฟ้าประทานอยากดังเหมือนกุ้งสุธิราชตรงเทวันคุณแม่จะทำให้ฟ้าประทานดังเหมือนเขาได้ไหมครับ
ได้สิลูกแม่จะดันไอ้หนูให้ถึงที่สุดเลยนะลูก
ขอบคุณครับแม่
อ่าแต่ตาขนาดนี้
คุณพี่ อีกเฮือกเดียวอีกเฮือกเดียวทนหน่อย
เก็บวางลงได้เลยครับเก็บวางลงได้เลย
เพลงสาวบางกรวยถูกใจคุณแม่ไหมครับ
ไอ้หนูเอ้ยร้องเป๊ะมากลูกแม่ชอบไอ้หนูเสียงหวานมากลูก
ขอบคุณมากครับแม่
ดูสิดูสิ
อีนี่ต้องผ่าตัดหูซะมั้ง
ว่าแต่คุณแม่ครับ พวงมาลัยที่คุณแม่ตัดเตรียมมาจะให้ฟ้าประทานเมื่อไหร่นะครับคุณแม่
ไอ้หนูเอ้ยแม่ให้ไอ้หนูอยู่แล้วแต่ว่าแม่เนี่ยอยากจะขอไอ้หนูสักอย่างหนึ่ง
ขออะไรครับ
ลำพม่าลำฝานให้แม่ดูหน่อย
พม่าลำฝานแล้วครับแม่
แม่อยากดูลูก
ไม่มีปัญหานะครับแม่ครับเดี๋ยวฟ้าประทานจะไร่รำให้แม่ฟังนะครับแม่
ให้แม่ดูให้แม่ดู
ครับแม่
แม่จะดูแม่จะดูลูก
ฟ้าประทาน
ครับ
ขนนกหรือที่น้ำขวดนะลูก
ขนนกครับคุณพ่อ
เดี๋ยวแม่เปลี่ยนให้ลูกเดี๋ยวแม่เปลี่ยนให้
ฟ้าประทาน